สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สวนทุเรียนตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองค่ะ สวนแห่งนี้นะคะ โอ้โห มองเห็นวิวเขาชะเมาด้วยค่ะ อากาศดีมากนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือเขาชะเมานั่นเอง เป็นสวนทุเรียนของพี่สัมพันธ์มีลาภค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลน้ำเป็นค่ะ สวนทุเรียนค่ะ ก็เนื้อที่เนี่ยมีลักษณะเป็นเนินเขาเล็กๆ แล้วก็มีคลองลำธารน้ำจากเขาชะเมาเนี่ยไหลผ่านเข้ามาในที่สวนด้วยนะคะ เนื้อที่จำนวน ยี่สิบ ไร่ค่ะ ปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทอง อายุกว่า ยี่สิบ ปี เนี่ยแหละค่ะ อย่างที่เห็นนี่คือพี่สัมพันธ์นะคะ พาไปชมสวนทุเรียน อายุกว่า ยี่สิบ ปีจำนวน หกร้อย ต้นด้วยกัน และนอกจากนี้แล้วก็มีอายุ แปด ปีและก็ สอง ปี รวมกันประมาณ หนึ่งร้อย ต้นค่ะ วันที่เรามาถ่ายทำคลิปเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ทุเรียนเนี่ยลูกใหญ่แล้วค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่บอกว่าอีกประมาณไม่เกิน สิบ วันนะคะ ประมาณวันที่ ห้า เมษายนนี้แหละ ก็จะตัดทุเรียนมีดแรกแล้ว โดยจะไว้ลูกประมาณต้นละ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกด้วยกันค่ะ
ขอนยางแปลงเนี้ยยางตอนนั้นเนี่ยยางกิโลละ หกเจ็ดสิบ มีแต่คนบอกบ้าๆนะขอนยางแล้วเราตอนนั้นยางแพงนะ แต่เราไม่เราไม่ปลูกยางเราปลูกสวนทำสวนทุเรียน มีแต่คนว่าบ้าปะเนี่ยแต่หมายถึงว่าณตอนนั้นนะ
ณตอนนั้นก็คือทุเรียนก็ยังไม่ได้แพงขนาดนี้เนาะ
เราก็บอก อ่าใช่ครับตอนนั้นทุเรียนมันไม่แพงงี้ตอนนั้นชะนีโลสามบาทหมอนโลยี่สิบเราเพียงแต่เราชอบอ่ะเราชอบอะไรเราทำไอ้นั้น
เออ อืม
เรามาทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เรา ชอบมันก็สบายใจนะทำก็รู้สึกมีความสุขสบาย
ผู้ใหญ่ก็ได้เล่าให้เราฟังนะคะว่าทำสวนกับครอบครัวมาตั้งแต่เด็กๆ เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกยางพาราค่ะ แต่ว่าชอบทำสวนทุเรียนมากกว่า เมื่อปี สี่สิบ ค่ะ ก็คือประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว จึงตัดสินใจโค่นยางพาราทิ้ง แล้วก็ปลูกทุเรียนหมอนทองแทน ถ้าพูดถึงสภาพอากาศสภาพพื้นที่บริเวณตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมานะคะ ด้วยสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการติดดอกค่ะ ก็ทำให้ทุเรียนบริเวณตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาเนี่ย ออกดอกก่อนพื้นที่อื่นๆ ก็คือออกดอกก่อนจังหวัดจันทบุรีหรือว่าอำเภออื่นๆของจังหวัดระยองค่ะ สวนของผู้ใหญ่เนี่ย ดอกทุเรียนเนี่ยบานช่วงประมาณวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม ข้อดีก็คือ บานก่อน ติดลูกก่อน แก่ก่อนก็เก็บผลผลิตได้ก่อนนะคะ เมื่อเก็บได้ก่อนเนี่ยก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดในช่วง วันที่ ห้า เมษายนนี้ที่จะเก็บเกี่ยวเนี่ยค่ะ ราคาก็ค่อนข้างดีนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบห้า บาท ทั้งนี้ก็ต้องอยู่ที่การตกลงระหว่างคนตัดผู้ซื้อนะคะ กับเจ้าของสวนอีกทีหนึ่งว่าจะตัดแบบ เหมาหมดเลย หรือว่าจะเป็นการคัดลูกออกมาที่สามารถส่งออกได้อย่างเดียว แล้วก็หางก็อีกราคาหนึ่ง ก็แล้วแต่ตกลงกันค่ะ ซึ่งทุเรียนนะคะที่ ส่งออกต่างประเทศได้เนี่ย น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สองกิโลกรัมจนถึง หกกิโลกรัมค่ะ ถ้าหากว่าเล็กกว่านั้น หรือว่าใหญ่กว่านั้นก็จะเป็นทุเรียนตกไซส์ก็ ส่วนใหญ่ก็จะขายในประเทศมากกว่าค่ะ ก็จะเห็นว่าทุเรียนเนี่ยรู้สึกว่าจะปลูกชิดกันใช่ไหมคะ ก็ผู้ใหญ่เนี่ยตอนนั้นก็ปลูกในระยะ สี่เมตรคูณ สามจุดห้า เมตรค่ะ ต้นเก่าๆ ต้นแก่ๆที่ตายลงไปเนี่ยก็มีการปลูกแซมขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้ทุเรียนเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นระยะประชิดนิดนึง แต่ก็ไม่มีผลต่อการติดดอกออกผลค่ะ เพราะว่าสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยนะคะ ก็ทำให้ทุเรียนเนี่ยติดผลค่อนข้างดีนะคะ
บางคน มีบางสวน ไม่ได้ผลผลิตเลยก็มีนะ หมายถึงว่า พอลูกเท่ากำปั้นเนี่ยใบอ่อนออกคุมไม่อยู่ คุมใบไม่ได้อะไรไม่ได้หลายๆอย่างเดี๋ยวมันกรอบหลายอย่าง ร่วงหมดครับ ก็มีเยอะ
ผู้ใหญ่ก็บอกว่าการดูแลทุเรียนในระยะที่ติดลูกช่วงลูกเท่ากำปั้นเนี่ยค่ะ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าช่วงนั้นเนี่ยทุเรียนแตกใบอ่อนขึ้นมา แล้วบางต้นนะคะ บางสวนเนี่ยก็สลัดลูกทิ้งหมด ไม่ได้ผลผลิตเลยก็มีค่ะ สำหรับในคลิปหน้าค่ะ เราจะมาเผยเคล็ดลับของผู้ใหญ่กัน ว่าทำยังไงให้ลูกนั้นเสมอกัน แล้วก็เก็บผลผลิตในระยะใกล้เคียงกันค่ะ รวมไปถึงผลผลิตในปีนี้ได้จำนวนกี่ตัน และที่น่าทึ่งกว่านั้น ที่สวนของผู้ใหญ่เขามีทุเรียนไร้หนามด้วยนะคะ หน้าตาทุเรียนไร้หนามจะเป็นอย่างไร ติดตามต่อกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ